นี่มันคู่ชิงหรือคู่ซ้อมกันแน่ครับสำหรับนัดชิงชนะเลิศฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเมื่อคืนนี้สำหรับปารีสกับอินเตอร์โอ้โหสกอร์ไม่น่าเชื่อนะครับว่าจะเป็นนัดชิงปารีสยิงถล่มทลายครับถึง5-0สู้ไม่ไหวจริงๆนะครับสำหรับอินเตอร์มิลานและก็นะครับเป็นแนวทางของหินวินนิ่งด้วยนะครับเมื่อวานนี้ที่3ตัวค่าน้ำไหลขึ้นไหลลงที่น่าสนใจและน่าจับต้องไม่ทำให้ผิดหวังเลยนะครับเมื่อวานปารีสทอมโซ่คูพีเอสโอ้โหมาครบมาหมดนะครับใครที่ได้ตามแนวทางของหินวินนิ่งเนี่ยก็แสดงความดีใจด้วยละกันวันนี้ก็มี3คู่กับค่าน้ำไหลขึ้นไหลลงที่น่าสนใจและน่าจับต้องมาฝากทุกคนเหมือนเดิมครับคู่แรกครับเป็นบอลสวีเดนออสเวนคานนะครับซิริอุสครับวันนี้พวกเขาจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนทางฝั่งของ AIK โซนาคู่นี้ในเรื่องของลำดับตารางคะแนนเนี่ยห่างกันเยอะพอสมควรอันดับที่15มาเจอกับอันดับที่13แต่ในเรื่องของ HDK เชิงลึกวันนี้เนี่ยมันเปิดมาแปลกเกินไปนะครับมันเปิดมาให้ทางฝั่งของทีมเยือนอย่าง AIK โซนาเนี่ยมีเหมือไหนเหมือกันและก็ปรับไหลขึ้นไหลลงอยู่1ระดับนะครับล่าสุดเนี่ยปรับไหลลงอีกแล้วค่อนข้างผันผวนทีเดียวครับมองดูแล้วยังไม่น่าจับต้องและก็ไม่น่าสนใจสักเท่าไหร่คู่นี้เลยขอเลือกเชียร์ทางฝั่งของเจ้าบ้านอย่างซีริอุสดีกว่าครับก่อนจะไปคู่ที่2นะครับขอฝากครอบครัวเราด้วยแล้วกันใครที่อยากได้แนวทางเพิ่มเติมไม่ว่าจะเป็นตัวเน้นตัวการันตีหรือว่าชุดโครงการเนี่ยตามมาเจอกันได้ในครอบครัวเลยนะครับปัดขวาครับแล้วอ่านคำบรรยายใต้รูปโปรไฟล์ใต้รูปโปรไฟล์เนี่ยผมจะพิมพ์คำบรรยายไว้อย่างละเอียดและก็ชัดเจนอยู่แล้วไม่เข้าใจตรงไหนสงสัยตรงไหนเนี่ยเพิ่มเพื่อนและก็ทักข้อความมาถามผมได้ครับสำหรับคู่ที่2นะครับเป็นบอลนอร์เวย์ดิวิชั่น1เฮาเกซุนครับวันนี้พวกเขาจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนทางฝั่งของโบโดกิมคู่นี้ในเรื่องของลำดับตารางคะแนนเนี่ยก็ห่างกันเยอะพอสมควรอันดับที่16มาเจอกับอันดับที่7นะครับแต่ถ้าว่าในเรื่องของ HDK วันนี้เนี่ยมันเปิดมาค่อนข้างแรงนะครับเปิดมาบังคับให้โบโดกิมต้องชนะ3เมล็ดถึงจะได้เฮเต็มและมองดูจากค่าวอเตอร์แล้วนะครับยังดูไม่น่าสนใจสักเท่าไหร่ครับและบวกประกอบกับผลงานของโบโดกิมในช่วงหลังๆก็ไม่ค่อยดีด้วยวันนี้เลยขอเลือกเชียร์ทางฝั่งของเจ้าบ้านอย่างเฮลเกซุนครับเชื่อว่าแพ้ไม่ขาดอย่างแน่นอนไปกันต่ออีกหนึ่งคู่นะครับเป็นบอลฟินแลนด์พรีเมียร์ยาโรครับวันนี้เขาจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนทางฝั่งของอินเตอร์ตูคูคู่นี้ไปดูในเรื่องของ HDK เชิงลึกเลยนะครับเปิดมาให้ทางฝั่งของทีมเยือนอย่างอินเตอร์ตูคูได้เปรียบและมันมีการไหลขึ้นไหลลงครับแต่เรามองในเรื่องของค่าวอเตอร์แล้วค่อนข้างที่จะเอ็นเอียงไปทางฝั่งของเจ้าบ้านอย่างยาโรนะครับวันนี้ครับเลยอ้างอิงจากตรงนี้แล้วการขอเชียร์ทางฝั่งของเจ้าบ้านอย่างยาโรดีกว่าครับเชื่อว่าวันนี้พวกเขาน่าจะยันไหว3คู่กับค่าน้ำที่ไหลขึ้นไหลลงที่น่าสนใจและน่าจับต้องถูกอกถูกใจทุกคนไหมครับถูกอกถูกใจเนี่ยยังไงเนี่ยผมขอฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากคอมเมนต์ในคลิปนี้ด้วยละกันเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหินวินนิ่งในการทำคลิปครั้งต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอให้พี่ๆทุกคนเชียร์บอลกันอย่างมีความสุขและพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ